พลิกลิ้นอีกรอบ คนไทยกลับจากต่างประเทศเข้าร่วมภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ได้ แถมตั้งวอร์รูมคุมเข้ม ตกลงภูเก็ตจะรอดหรือร่วง จากข่าวนี้นะครับ คลิปของเมื่อวานก็คือเอาบอกว่าเนี่ยตามหน้าจอคือคนไทยถือพาสปอร์ตไทยเข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไม่ได้ ซึ่งไม่ได้มั่ว แต่ตอนนี้คือเขาพลิกลิ้นแล้ว ก็คือคนไทยเข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ได้ เข้าได้นะครับ เพราะว่าข่าวนี้ นี่นะครับ เพิ่งจะลง 17 ชั่วโมงที่แล้ว แล้วก็เวลาที่พูดข่าวนี้ก็คือประมาณ 14 นาฬิกา เท่ากับว่าลงตอนประมาณ 3 ทุ่มของวันที่ 18 ก็คือข่าวของเราที่พูดว่าเข้าไม่ได้เนี่ยเขาลงวันที่ 17 พอวันที่ 18 ตอนประมาณ 3 ทุ่มเขาก็พลิกลิ้นเลยว่าได้ ก็คือนี่เว็บของการท่องเที่ยวเองเลยนะครับ เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอ ก็คือตรงเนี้ย reopening guideline สำหรับภูเก็ตกับสุราษฎร์ธานีเนี่ย แล้วก็ท่อนนี้นะครับ Thai nationals must travel from countries with a low to medium risk ก็คือคนไทยที่มาจากต่างประเทศจะต้องมาจากประเทศความเสี่ยงต่ำหรือปานกลาง ถึงจะเข้าร่วมภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ได้ ก่อนหน้านี้ไม่มี ข่าวที่พูดตรงนั้นไม่มีพูดถึงนี่เลย อันนี้กลับมายืนยันอีกทีนึงว่าเราไม่ได้มั่วนะครับ คลิปที่พูดตอนแรกลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอสำหรับคลิปนี้ที่เราพูดไปวันก่อน เพราะว่าตรงหน้าจอนี้เขาบอกเลยว่า CCSA ก็คือศบคนั่นแหละ บอกว่า Sandbox สำหรับ foreigners เท่านั้นสำหรับชาวต่างชาติ ซึ่งเป็นข่าวของวันที่ 17 แล้วก็พอ 18 ตอนประมาณ 3 ทุ่มเขาก็พลิกเป็นว่า Thai Nationals คนไทยที่มาจากประเทศความเสี่ยงต่ำและกลางก็สามารถเข้าร่วมได้ ตกลงคือคนไทยย้ำอีกทีหนึ่งเข้าร่วมภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ได้นะครับ แต่ต้องประเทศเสี่ยงต่ำหรือกลาง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นประเทศอะไรเขาไม่ยอมบอกชื่อ คืออันนั้นสำหรับคนไทยที่มาจากต่างประเทศ ส่วนเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ก็ขออ้างอิงลิงก์นี้ว่าเขาก็สรุปมาได้ค่อนข้างดี เดี๋ยวลงเอาไว้ใต้วิดีโอ อันนี้คือสำหรับคนไทยที่อยู่ในประเทศอยู่แล้วนะครับ ไปเที่ยวภูเก็ตเตรียมเอกสารอะไรบ้าง คืออันนี้เราอ้างอิงจากของเขานะ ซึ่งก็ยังขาดบางอย่างไป เอกสารที่ต้องโชว์พนักงานที่เคาน์เตอร์เช็คอินที่สนามบินสุวรรณภูมิ บัตรประชาชน เอกสารรับรองการฉีดวัคซีนครบโดส ซึ่งก็คงจะได้ครบกันแต่ซีโนแวคอย่างเดียว ไม่ได้พูดถึงแอสตราเซเนกาซึ่งเราเคยอ่านข่าวอื่น เขาบอกว่าแอสตราเซเนกา1โดสก่อนก็ได้ เพราะประเทศนี้ไม่มีใครมีปัญญาฉีดแอสตราได้ครบ2โดสแน่นอน ถ้าเป็นคนทั่วไป เอกสารรับรองฉีดวัคซีนเนี่ยนะ ให้ปริ้นได้ที่หมอพร้อมเท่านั้น เปิดในแอปไม่ได้ ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะ เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องใบตรวจโควิดนะ ซึ่งจริงๆที่เราพูดมาเนี่ยใบตรวจโควิด แทนการเอกสารฉีดวัคซีนก็ได้ เพราะคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนถูกไหม ฉะนั้นก็น่าจะเป็นใบตรวจโควิดแบบ RT-PCR ได้ แล้วก็บัตรประชาชนซึ่งก็ต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็ boarding pass ก็คือตั๋วขึ้นเครื่องบินที่ได้จากตอนโหลดกระเป๋าก็ต้องได้อยู่แล้ว ถึงภูเก็ตแล้วก็ลงทะเบียน gophuket.com เปิดแอปหมอชนะ ก็ต้องทำทั้งคู่เลย แล้วก็ใบรับรองฉีดวัคซีนกับบัตรประชาชนเมื่อถึงสนามบินภูเก็ต แล้วก็ตอนเจ้าหน้าที่ตรวจก็เปิดแอปหมอชนะเปิดข้อมูล gophuket.com ใครไม่มีมือถือทำไงเนี่ย แสดงเอกสารรับรองและบัตรประชาชน ก็แปลกเนาะไม่ได้พูดถึงไอ้ที่ตรวจโควิดเลยเนาะเพราะว่าใครไม่ได้ฉีดวัคซีนทำไงล่ะ ก็เดี๋ยวจะมีคนสงสัยนะครับตกลงคือต้องฉีดวัคซีนเท่านั้นหรือเคยอ่านมาส่วนตัวเชื่อว่าไม่เกี่ยวก็คือตรวจโควิดเฉยๆก็ได้ต้องเช็คอีกทีนึงกับควรจะเป็นเว็บไซต์ของภูเก็ตเองเลย ถ้าเอาชัวร์เลยก็คือ RT-PCR ซึ่งราคาประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาท ล่วงหน้า 72 ชั่วโมงก่อนเข้าภูเก็ตอันนั้นคือชัวร์ แต่ไม่แน่ใจ Rapid Antigen ที่ราคาแค่1,000 กว่าบาทเนี่ยได้หรือเปล่าแล้วถ้าสงสัยว่าเอ้าแล้วคนไทยที่อยู่ในประเทศอยู่แล้วแล้วจะต้องไปอะไรบังคับอยู่14วันเหมือนคนที่กลับจากต่างประเทศหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คิดว่าเขาไม่ได้พูดถึงเลยนะแต่คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะ เพราะว่าถ้ามาจากในประเทศเดียวกันแล้วต้องอยู่14เนี่ยใครจะไปอ่ะใช่ไหมครับก็คือเดี๋ยวมาเข้าข่าวหลักนะครับอันแรกนะครับข้าวต้มนะครับตั้งวอลลุ่มคุมเกาะภูเก็ตตุลาพร้อมเปิดทั่วประเทศ ซึ่งที่พูดไปวันก่อนนะครับก็คือเปิดแบบขาสั่นเพราะว่ามีเกณฑ์เลยนะว่าภายใน1สัปดาห์เนี่ยภูเก็ตจะติดเชื้อหมายถึงว่าหลังจากเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วเนี่ยนะจะติดเชื้อรวมกัน1สัปดาห์นะได้ไม่เกิน90คนโอ้โหติดเชื้อได้แค่วันละ13คน คือโอเคว่าคนเข้ามาเขาฉีดวัคซีนมาแล้วแต่ว่าการมาตั้งเกณฑ์แบบนี้เนี่ยมันดูจะโหดไปหน่อยไหม ก่อนเปิดก็ให้ คุมเชื้อให้เหลือศูนย์ก่อนถึงจะเปิดได้เนี่ย วันนั้นน่ะเราพูดไปว่าปิดได้ก็เปิดได้ก็หมายความว่าถ้ามันเกิน90เมื่อไหร่เนี่ยมันก็ต้องดูอีกทีว่าเขาจะยังไงอยู่ดีๆก็จะปิดเลยห้ามเข้าเลยหรือเขาจะค่อยๆแบบเข้มงวดขึ้นที่เขามีเป็นขั้นๆนะเข้มงวดขึ้นทีละขั้นจนกระทั่งเลิกโครงการไปหรือเปล่า ครับก็คือเขาก็ตั้งวอลลุ่มนะครับคุมเปิดเมืองวอลลุ่มเนี่ยยังกับมีสงครามนะคือเข้มงวดมันก็ดีเพียงแต่ว่ามันดูเหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนไปนิดนึงหรือเปล่าเมืองเขาก็คุมของเขาเองกันเองได้เหมือนกับว่า เนี่ยกว่าจะอนุญาตนะ ก็ยากแสนยากแสนลำบาก หมายถึงว่าพ่อกว่าจะให้อนุญาตให้ลูกออกไปเที่ยวได้เนี่ยแสนยากแสนลำบากแถมพ่อบอกว่าพ่อจะต้องไปด้วย ไปคุมลูกว่าไม่ให้ออกนอกลู่นอกทาง อ้าวลูกก็เที่ยวไม่สนุกกับสิทีนี้ แถมยังวางกฎเข้มพบความเสี่ยง5เกณฑ์พร้อมยกเลิกปรับเปลี่ยนมาตรการ คือคนทำอ่ะเขาก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่แล้วส่วนคนจะมาเนี่ยเขาก็ได้ยินแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยกูคุ้มหรือเปล่าวะเนี่ยที่จะมาประเทศนี้ คือวันเดียวกันเนี่ยก็ได้ข่าวเกาหลีใต้เขาเปิดรับคนฉีดวัคซีนไม่ต้องกักตัวเลยด้วยซ้ำคือเป็นเหมือนวันเก่าๆเลยไอ้นี่คือไม่กักเหมือนกันแต่บังคับอยู่แถมยังวางมาตรการอะไรมากมาย ตอนนี้เกาหลีใต้เนี่ยเขา perfect กว่าเรานะจะบอกให้ ไฟเขียวแผนใช้เงินอีก กระจายวัคซีน 10 ล้านโดส จัดสรรให้กรุงเทพ 5 ล้าน กดปุ่มเงินซื้อวัคซีนให้ครบ 150 ล้าน สั่งซีโนอีกแล้ว 28 ล้าน มินอะไรกับซีโนนักหนา ก็เขาบอกว่าเคยได้ยินว่าซีโนเนี่ยเขามีของพร้อมเสมอ มีของพร้อมเสมอแถมแพงด้วย แพงกว่าไฟเซอร์ด้วย เราก็ยังจะสั่งแล้วสั่งอีกสั่งแล้วสั่งอีก เจ้าของซีโนเขาก็รวยกันไป คือขายวัคซีนที่ประสิทธิภาพหอหีบที่สุดในทุกชนิดแท้ๆ แต่กลับกลายเป็นว่า ประเทศไทยเอาแต่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย เจ้าของก็รวยทั้งที่ขายของที่แย่ที่สุดถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่น สั่งซีโนเพิ่มอีก 28 ล้านโดส โดสหนึ่งก็ อันนี้ไม่แน่ใจตอนนี้ได้ราคาเท่าไหร่นะ สั่งเยอะจะได้ลดราคาไหม แต่ว่าที่เคยอ่านมาโดสละเกือบพัน ฉะนั้นบริษัทเขานี่มียอดขายเพิ่มขึ้น 28,000 ล้านในพริบตา แล้วสงสัยว่าที่อย่างเงี้ย พวกหมอฝ่ายลบทั้งหลายอ่ะ อย่างที่พูดคลิปวันก่อนเนี่ย หมออีกแล้ว กัก เอ้ย ไม่ใช่อยู่ภูเก็ตบังคับอยู่ 14 น้อยไปอะไร ภูเก็ตยังไม่พร้อมเปิดอะไรประมาณเนี้ย ทำไมคนพวกนี้ไม่ทวงเรื่องซีโนบ้าง เพราะว่าซีโนประสิทธิภาพ ถ้าเอาตามส่วนใหญ่นะ บางประเทศเขาก็บอกว่าประสิทธิภาพสูงกว่าที่บอก แต่ว่าส่วนใหญ่ประมาณ 50 ต้นๆเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันไม่ใช่ว่าฉีดซีโนได้ 70% ประชากรแล้วจะได้ภูมิคุ้มกันหมู่นะ บางทีต้องฉีดให้ถึง 100% นี้จะได้ภูมิคุ้มกันหมู่หรือเปล่ายังไม่รู้เลย เพราะประสิทธิภาพมันแค่ 50 ไง ใช่ไหม ถ้าประสิทธิภาพวัคซีน 100% แล้วฉีดคนสัก 70% ก็ถือว่ามีภูมิคุ้มกันหมู่แน่นอน ใช่ไหม อย่างไฟเซอร์อย่างเงี้ยใกล้เคียง 100% แต่นี่ประสิทธิภาพ 50% ไล่ฉีดทุกคนในประเทศเนี่ยจะได้ภูมิคุ้มกันหมู่หรือเปล่ายังไม่รู้ ยังเอาแต่ซื้อ ครับ ก็มาถึงตามหัวข้อตั้งวอลลุ่มคุมเปิดเมือง ในส่วนของที่พำนักต้องพำนักอยู่ในภูเก็ต 14 คืน จึงสามารถออกไปจังหวัดอื่นได้ และถ้าอยู่น้อยกว่าจะต้องกลับออก หมายถึงว่าอยู่ไม่ถึง 14 ก็ได้ แต่ว่าไม่ให้ไปที่อื่นต้องกลับบ้านไป และต้องตรวจหาโควิดอีก 2 ครั้งขณะที่อยู่ในไทย อันนี้ไม่ได้พูดถึงตรวจที่สนามบินเลยนะ มันก็ต้องตรวจด้วยหรือเปล่า เขาเคยพูดนะ นอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขยังมีมาตรการกำกับเพิ่มเติม 1 จังหวัดภูเก็ต จัดตั้งคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการควบคุมการเปิดเมือง มีผู้แทนจากหน่วยงานรัฐและเอกชนและผู้ว่าเป็นประธาน ส่วนเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่ามีระบบกำกับควบคุมในที่พัก โควิด manager อาสาสมัครสาธารณสุขประจำโรงแรม รู้สึกว่า 3 เกาะนี้เขาจะยังเป็น ALQ อยู่นะ ซึ่งจะราคาแพงกว่าปกติแน่ เพราะว่าจะต้องมีเนี่ยแหละ ที่เขาว่าเนี่ยแหละมาคุมด้วยต้องมีค่าแรงของคนพวกนี้ มีระบบกำกับควบคุมในการเดินทาง seal route ก็คือไม่ได้อิสระเท่าภูเก็ตก็แค่เหมือนว่าจะกั้นไว้เฉพาะบางพื้นที่ที่ให้เที่ยวได้ โดยที่พักและบริษัทนำเที่ยวจัดระบบควบคุมคัดกรองด่านเข้าออกทางอากาศ คือเรายังไม่แน่ใจเลยว่าคนจะมาอยู่สมุยเนี่ยเขาจะสามารถเดินทางได้ตามใจนึกไหมหรือว่าจะเที่ยวก็ต้องไปกับทัวร์เท่านั้น เตรียมความพร้อมประชาชนจัดเวทีแสดงความคิดเห็นของประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีแผนการสื่อสารทั้งออนไลน์และออฟไลน์ครับเพื่อรายได้แค่ที่เขาเคยตั้งไว้แค่10,000 กว่าล้านต่อเดือนเนี่ยแหละ เตรียมความพร้อมมาตรการการเฝ้าระวังการควบคุมโรคโดยจังหวัดภูเก็ตใช้ระบบ EOC และอสม.รายตำบลใช้แอปพลิเคชันหมอชนะภาษาอังกฤษ หมอชนะภาษาอังกฤษจะใช้ชื่อหมอชนะด้วยไหม <laughs> เขาจะรู้เรื่องไหมส่วนเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่ามีคณะทำงานดำเนินการตามแผนคัดกรองและเฝ้าระวังสถานประกอบการมีใบรับรองแสดงภูมิคุ้มกันหมู่ผู้ให้บริการต้องสัมผัสที่ต้องสัมผัสตรงกับนักท่องเที่ยวต้องใส่ชุดป้องกันและรับวัคซีนครบโดส ถ้าพบความเสี่ยง 5 เกณฑ์พับโครงการทันที 1 ก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่มากกว่า 90 รายต่อสัปดาห์ 2 การกระจายโรคใน 3 อำเภอและมากกว่า 6 ตำบล หมายความว่าถ้ามันมีการระบาดเกิดขึ้นแล้วมีการกระจายไปในหลายอำเภอสัก 3 อำเภอแล้วก็ถ้าคิดเป็นตำบลคือมากกว่า 6 ตำบลก็เข้าข่าย 3 ระบาดเกิน 3 คลัสเตอร์หรือมีการระบาดในวงกว้างหาสาเหตุหรือความเชื่อมโยงไม่ได้ 4 ความพร้อมในการรองรับผู้ป่วยมีผู้ติดเชื้อครองเตียงตั้งแต่80%ของศักยภาพจังหวัด 5 พบการระบาดของเชื้อกลายพันธุ์แบบวงกว้างควบคุมไม่ได้ มันเยอะของเยอรมนีที่อ๊อฟเคยพูดเนี่ยเขาบอกว่าก็แบ่งเป็นรัฐนะไม่เหมือนของเราเป็นจังหวัดใช่ไหมรัฐหนึ่งก็จะมีหลายจังหวัดอยู่ในเครือใช่ไหม รัฐหนึ่งเนี่ยถ้าคุณเกินยอดติดเชื้อนะเกิน100คน ต่อไม่แน่ใจน่าจะประมาณภายใน3วันที่ผ่านมาเนี่ย คือ100คนต่อประชากร 100,000 นะไม่ใช่100คนต่อประชากรทั้งหมดนะ100คนต่อประชากร 100,000 สมมุติว่ามีประชากรสักล้านหนึ่งก็คือเขาก็100คนต่อประชากร 100,000 คือจะติดได้ไม่เกิน 1,000 คนถ้าเกินเขาก็จะเข้มขึ้นเขาไม่ได้บอกว่าจะปิด แต่อันนี้คือเกณฑ์อะไรเยอะแยะอ่านแล้วงงแต่เขาก็คงไม่ได้อยู่ดีๆจะปิดทันทีถ้าเกิดว่ามันมี5ข้อใช่ไหมถ้าเกิดว่ามี ยังมีไม่เยอะก็จะปรับลดกิจกรรมถ้ามีมากขึ้นอีกก็ seal route ถ้ามากขึ้นอีกก็ hotel quarantine ไม่รู้คืออะไรกลับไปเป็น ALQ หรือเปล่า 4 ยุติภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ถ้าเกิดว่ามันเยอะ แต่ว่าพูดถึงสมุยแล้วก็เหมือนจะยังไม่ได้คิดจะเปิด เน้นย้ำว่าวันนี้ยังอยู่ที่ภูเก็ตส่วนเกาะเต่าเกาะพะงัน เกาะเต่าเกาะพะงันและเกาะเต่า สงสัยพิมพ์สมุยตกไปยังเป็น step ถัดไป1กรกฎานี้ท่านผู้นำจะไปเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ ลุ้นหนัก120วันเปิดประเทศท่านผู้นำเขาพ่นเอาไว้ แต่เราพูดว่าปิดต่อไปอีก120วันไม่ใช่อีก120วันจะเปิดปิดก็คือจะปิดต่อไปอีก120วันหรือเปล่าคือลักษณะอย่างภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยส่วนตัวยังมองว่ายังปิดอยู่ เพราะว่ายังคงมีการบังคับอยู่14ไม่ได้กักนะแต่บังคับต้องอยู่แต่ในภูเก็ตไงก็ยังดีขึ้นจิ๊ดนึงที่ไม่ได้ต้องอยู่แต่ในห้องแต่ก็ยังไม่ถือว่าเปิดเพราะว่าเงื่อนไขเยอะเหลือเกินคนมาเขารู้ไหมแล้วก็พอมาปุ๊บเขาก็คงจะอึดอัดใจต้องโดนคุมทุกฝีก้าวต่อให้ไม่ได้กักอยู่ในห้องแต่ก็ต้องโดนคุมทุกฝีก้าว ก็คือโรงพยาบาลเอกชนรายใหญ่รายหนึ่งก็บอกว่ากรณีที่ท่านผู้นำจะเปิดประเทศให้ได้ภายใน120วันและตั้งเป้าเดือนตุลาคนไทยฉีดวัคซีนเข็มแรก50ล้านคนว่าเป็นความท้าทายที่ต้องลุ้นมากมีตัวแปรหลักก็คือวัคซีนที่ไม่มาสักทีหรือว่าไอ้ที่ไปสั่งซีโนมานี่คือไม่มีทางหาที่อื่นแล้วเจ้าของซีโนเขาก็คงยิ้ม คือไม่ได้ทำอะไรนั่งรออย่างเดียวก็มีบางประเทศมาสั่งของเอาสั่งของเอาทั้งที่ขายแพงแท้ๆก็คือเขาพูดในขณะที่ไม่แน่ใจคือเขายังไม่ได้จะสั่งพอพูดเสร็จแล้วปุ๊บค่อยไปยกหูสั่งอะไรเงี้ยก็คือเอาให้สั่งให้มันมีชัวร์ก่อนแน่ๆก่อนแล้วค่อยมาพูดดีกว่าไหมว่าจะฉีดให้ได้50ล้านคนเข็มแรกภายในเดือนตุลาเนี่ยสำหรับการฉีดวัคซีนคิดคร่าวๆขณะนี้คนไทยฉีดไปแล้ว7ล้าน แค่7ล้านเหลืออีก43ล้านต้องเร่งฉีดให้ได้ภายใน120วันเท่ากับต้องฉีดให้ได้วันละ 350,000 ถึง 360,000 คน เอาเป็นว่าเราลบมาเยอะแล้วเรามาพูดในแง่บวกจิตหนึ่งบ้างก็คือถ้ามองในแง่ดีคือการคุมเข้มขนาดนี้เพราะแสดงว่าเขาเอาจริงใช่ไหมเอาจริงว่าแบบยังไงคุมเข้มเพื่อไม่ให้มันระบาดแล้วก็ตุลาเขาก็จะพยายามเปิดให้ได้ตามที่เขาลั่นวาจาไว้ใช่ไหม ถ้าคิดในแง่ดีก็จะเป็นแบบนั้น แต่ว่าคิดในอีกแง่หนึ่งคือ ใครจะมา เพราะว่ายังไงก็ยัง14อยู่ใครจะมา ยกเว้นนะยกเว้นว่าเราเนี่ยไม่หวังอะไรมาก หวังว่าให้มันมีคนที่ฉีดวัคซีนแล้วยอมเข้ามา นิดเดียว ก็โอเคคือถือเป็นการทดลอง หมายถึงว่าไม่ได้หวังอะไรไม่เยอะหรอกรู้ตัวไม่เยอะไม่เยอะมาแค่หลักพันหลักหมื่นก็ถือว่าสำเร็จแล้วฉะนั้นตุลาเนี่ยฉันจะยอมเสี่ยงครั้งใหญ่ จริงๆถ้าเอาแต่ฉีดวัคซีนก็ไม่ถือว่าเสี่ยง ก็คือรับให้แบบว่าไม่ต้องมา14เลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าเปิดมาเลยทุกคนที่ฉีดแล้วคือเหมือนประเทศอื่นที่เขาทำกันน่ะ ถ้าอย่างนั้นนะโอเค ถ้าคิดในแง่ดีนะ ว่า แซนด์บ็อกซ์เนี่ยไม่ได้หวังอะไรเข้ามาแค่หลักพันหลักหมื่นเราก็ดีใจแล้วแล้วก็ตุลาปุ๊บเราจะเปิดไม่ต้องมีเงื่อนไขเรื่องมากแบบแซนด์บ็อกซ์เลยก็คือฉีดวัคซีนแล้วเข้ามาเลยอย่างมากก็ตรวจโควิดอีกครั้งหนึ่งจบ ครับมาข่าวที่3ซึ่งหรือ4วะนั่นแหละก็คืออันนั้นเป็นของทางฝั่งคนจัดการประเทศเราพูดซึ่งเบื่อแล้วว่าพูดคำเดิมวนไปวนมาอันนี้ดูของเอกชนบ้างนะครับดีเดย์ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เปิดเมืองต่างชาติจะรอดหรือร่วง หมายถึงว่ารับต่างชาติเนี่ยจะไหวไหม ก็คือทางคนจัดการประเทศเนี่ยเป็นพวกกำหนดนโยบายนะครับอยู่บนที่สูงแล้วก็กำหนดนโยบายแต่ไม่ได้ทำจริง แต่ว่าอันนี้มาดูคนที่ต้องทำจริงบ้างก็คือเอกชนนะครับนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภูเก็ตตอนนี้ภาคการท่องเที่ยวภูเก็ตพร้อมเสมอพร้อมรับข้อเสนอการเปิดประเทศในทุกเงื่อนไขเอาเป็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเปิดเปิดปิดปิดหมายถึงว่าสุดท้ายไม่ได้เริ่มจริงตอนนี้เขาคงหวังว่าขอให้ได้เริ่มจริงแล้วกันเอาจะเงื่อนไขเยอะยังไงขอให้ได้เริ่มเหอะ ก็เชื่อว่าเริ่มแล้วคงไม่เลิกง่ายๆเพราะว่ามีการกำหนดเกณฑ์มาแล้วก็ต้องแบบคุมกันเข้มงวดมากเพื่อให้ไม่ให้ตามเกณฑ์คือผู้ปกครองคนนี้อนุญาตแบบที่เคี่ยว เขาพูดเหมือนกับว่านโยบายของการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ครั้งนี้ยังไม่อยากให้เน้นเรื่องเศรษฐกิจมากมิน่าเคี่ยวขนาดนี้14ด้วย การติดเชื้อห้ามเกิน90ต่อสัปดาห์ด้วยเสร็จแล้วก็ห้ามระบาดเกินกี่อำเภอ คือมันมีอย่างนี้คือว่าสมมุติว่าระบาดไม่ถึง90แต่ว่ามันกระจายไงไม่เกิน6ตำบลใช่ไหมตำบลละ1คนสัก7ตำบลน่ะถือว่าเกินหรือยัง แต่ว่า7ตำบลรวมกันตำบลละ1คนก็แค่7คนนะ7คนต่อวันนะถือว่าเกินหรือยัง เนื่องจากเป็นช่วงทดลองและเตรียมความพร้อมโดยหัวใจสำคัญคือเมื่อเปิดแล้วต้องไม่มีการแพร่ระบาดโควิดรอบใหม่นั่นหมายความว่าต้องมีระบบบริหารจัดการความเสี่ยงที่ดีมาตรการต่างๆที่กระทรวงสาธารณสุขออกมาแบบเคี่ยวมากทุกภาคส่วนต้องทดลองปฏิบัติก่อนหลังจากนั้นค่อยๆปรับแก้กันไป เท่าที่เช็คดูแล้ว booking ของนักท่องเที่ยวที่จะบินเข้ามาเนี่ย ที่ชัดเจนคือตุลาคมเป็นต้นไปในเดือนกรกฎาคมนี้มียอด booking ไม่มากนักต้องมองว่าเป็นการเริ่มต้นหากเปิดได้จริงเดือนต่อไปก็จะมียอด booking ที่มากขึ้นครับหวังว่าหลังจากนี้คงไม่มีเรื่องวุ่นวายอะไรอีก วันนี้ภูเก็ตพร้อมมากสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติแต่ก็เคี่ยวมากด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นต้องรอดูคนเข้ามาจริงนะครับว่าเพื่อนๆที่ได้จองจะเข้าแล้วจริงอะไรเงี้ยแต่คงยังไม่ได้หรอกมั้งเพราะว่ามันเกี่ยวกับ COE เนาะต้องรอสถานทูตอีกฉะนั้นไม่รู้จะทันหรือเปล่าวันที่1ที่จะมีคนได้เข้าไปจริงเพราะต้องขึ้นอยู่กับสถานทูตก็แสดงว่าภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยสถานทูตต้องเริ่มแล้ว ต้องเริ่มประกาศแล้วว่าแนวทางจะทำยังไงเพราะเราจะต้องทำใบจองโรงแรมชาพลัสไปขอ COE แล้วเขาก็จะพยายามต่อยอดเป็นอันดามันแซนด์บ็อกซ์ก็คือจะมีภูเก็ตพังงาแล้วก็กระบี่ รวมกัน3จังหวัดเป็นอันดามันแซนด์บ็อกซ์เพราะว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ฝั่งซ้ายของ ทะเลฝั่งซ้ายก็คือทะเลอันดามันใช่ไหมเตรียมเสนอท่านผู้นำว่าก็คือคนมาลงที่ภูเก็ต1กรกฎาคมไปแล้วเนี่ยก็ให้อีก2จังหวัดเป็นแซนด์บ็อกซ์เช่นเดียวกับภูเก็ตฉะนั้นจะไม่ได้เป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วเพราะว่ามันหมายถึงภูเก็ตอย่างเดียวถ้าเป็นอันดามันแซนด์บ็อกซ์หมายถึง3จังหวัด ก็คือพอ1สิงหาเป็นต้นไปนักท่องเที่ยวสามารถเลือกพัก14จังหวัดในแซนด์บ็อกซ์ใดก็ได้ใน3จังหวัดนี้คือเหมือนภูเก็ตจะทดลองก่อนสัก1เดือนแล้วก็ถ้าโอเคไม่มีปัญหาก็คือพอ1สิงหาปุ๊บไปลงอีก2จังหวัดที่เหลือแทนที่จะลงภูเก็ตก็ได้ อ๋อก็ถ้ามาจากต่างประเทศเนี่ยก็ต้องลงภูเก็ตก่อนแล้วก็อาจจะมีรถรับส่งมารับแล้วก็ไปที่จังหวัดอื่น เอาแล้วมีชื่อใหม่อีก PP Sandbox คือพูดจริงๆว่าเบื่อเรื่องชื่อจริงๆจะคิดทำไมชื่อพวกนี้ ก็คือ PP อ่ะเกาะ PP เขาอยู่ในจังหวัดกระบี่ไงครับก็กระบี่จะไปอันดามันแซนด์บ็อกซ์แล้วไม่ใช่หรือ จะมาแบ่งแยกอีก กระบี่มีความพร้อมมากในการรับนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเตรียมเปิดพื้นที่3เกาะ อ๋อก็จะพิเศษกว่าภูเก็ตนะเพราะภูเก็ตนี่เท่าที่เคยพูดมาคือให้อยู่ได้แต่บนเกาะภูเก็ตแต่ว่าถ้าไปอยู่กระบี่เนี่ยคุณจะได้ไปเกาะอื่นไปอยู่14บนเกาะอื่นอย่างเช่นเกาะพีพี อ่าวไล่เลเกาะไหงเป็นโซนแรกส่วนโซนรองลงมาจะเป็นหาดอ่าวนางเกาะลันตาหาดคลองม่วงหาดทับแขกและตัวเมืองกระบี่ โดยจังหวัดจะได้รับวัคซีนครบ 100% ทัน1กรกฎาคมนี้และกำลังรณรงค์ให้ฉีดวัคซีนอย่างเร่งด่วน ทั้งนี้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวกระบี่ตื่นตัวมากที่จะยกระดับไปเป็นชาพลัสทั้งหมดในไม่ช้า คือมันเป็นเรื่องลำบากของคนทำธุรกิจท่องเที่ยวที่จะต้องมาชาพลัสนะแต่ว่าสำหรับผู้บริโภคก็คงจะดีว่าเขาคงจะมีมาตรฐานกันมากขึ้น หวังว่านะไม่ใช่ว่าชาพลัสแล้วไป พักจริงก็ไหนวะชาพลัสกับไม่มีชาพลัสมันไม่เห็นจะต่างกันอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เรื่องของราคาล่ะเขายังคิดราคาเดิมอยู่ไหม ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับไม่ใช่ชาพลัสแล้วแพงขึ้นนะ ทางกระบี่ขอเสนอ PP Sandbox เนื่องจากมีสภาพเป็นเกาะมีประชากรแค่ 3,000 กว่าคนสามารถฉีดวัคซีนได้ครบ2เข็มได้ทันภายในพริบตา ภายใน1กรกฎาคมนี้แน่นอนแต่จินตนาการดูว่าขนาดภูเก็ตเป็นเกาะใหญ่อยู่14แล้วยังดูเหมือนว่าไม่รู้จะไปไหนเพราะอยู่ตั้งนานใช่ไหมถ้าอยู่ PP 14นี่ถ้าไม่ไปทัวร์คือมันคงใส่เป็นภาคบังคับว่าถึงยังไงก็คงจะต้องไปทัวร์เนาะ <laughs> เพราะว่าอยู่บนเกาะ PP อย่างเดียว14นี่เราเคยมีรีวิวที่ไป PP ไงเกาะมันก็ไม่ได้ใหญ่นะถ้าอยู่อย่างเดียว14นี่คงแบบไปนั่งนั่งนอนนอนนอนหรือไม่ก็ซื้อทัวร์ หาก PP Sandbox ซึ่งเป็นโปรเจกต์นำร่องไม่สามารถดำเนินการได้จังหวัดกระบี่ ก็จะเสียหายอย่างมหาศาล เพราะว่าถ้าพูดถึงกระบี่ก็ต้องเป็นพูดถึง PP ละมั้งนะ เพราะว่าจะเป็นไฮซีซั่นที่ไม่มีรายได้และผู้ประกอบการจะล้มหายตายจากไปอีกมากอย่างไม่มีวันหวนกลับเพราะว่าไปให้เขาชาพลัสแล้วเขาต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมชาพลัสแล้วไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายหรือแล้วก็เขายังรับนักท่องเที่ยวไม่ได้อีกก็เหมือนไป หลอกให้เขาเสียเงินเยอะๆเสร็จแล้วก็รับลูกค้าไม่ได้ รัสเซียพร้อมเที่ยวสมุย สมุยจ้องจะเปิดในวันที่15กรกฎาคมโดย7วันแรกจะต้องอยู่ในพื้นที่นำร่องแบบระบบปิดอีก7วันหลังสามารถไปเที่ยวส่วนอื่นของเกาะสมุยรวมทั้งพะงันเต่าได้ เขาเรียกว่า1ประเทศหลายระบบ ถึงกระนั้นก็ยังมีคนง้อจะเข้ามาอีกเป็นจำนวนมากทั้งที่เงื่อนไขเยอะขนาดนี้รัสเซียอิสราเอลยุโรปอยากจะเข้ามาโดยรัสเซียจะเช่าเหมาลำมาเดือนละ 10,000 คน ซิลรูทพัทยา ก็คือเคยพูดถึงพัทยา Move On แต่จำรายละเอียดไม่ได้แล้วก็จะให้มา2อำเภอคือบางละมุงกับสัตหีบ2อำเภอนำร่องรัฐบาลจะต้องฉีดวัคซีนให้ได้ 450,000 คนภายในกรกฎาคมก็คือเขาจ้องจะเปิดตอนสิงหานะครับก็ต้องเตรียมเกาะติดกันอีกทีหนึ่งสำหรับคนอยากมาอยู่พัทยาเพราะว่าอยู่ใกล้กรุงเทพด้วย เชียงใหม่ยังไม่พร้อม นายกสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือบอกว่าเชียงใหม่แซนด์บ็อกซ์เป็นโครงการที่ดีแต่ในแง่ความพร้อมแล้วยังมีความน่ากังวลหลายส่วนโดยเฉพาะโรงแรมซึ่งปัจจุบันเปิดบริการไม่ถึง 30% เพราะว่าส่วนใหญ่หยุดให้บริการเกือบ2ปีแล้วขาดสภาพคล่องยังมาโดนบังคับชาพลัสอีกถ้าชาพลัสแล้วให้ทุนเขาไปปรับปรุงเนี่ยนะก็ว่าไปอย่าง เราก็เลยสงสัยเหลือเกินว่าเขาไปชาพลัสกันยังไงก็ในเมื่อไม่มีรายได้มานานแล้วจะต้องมาปรับปรุงอะไรเพื่อให้ได้มาตรฐานอีกเนี่ย แล้วก็โรงแรมในเชียงใหม่มีเพียง1แห่งเท่านั้นที่ได้มาตรฐาน ALQ ใช่เคยพูดพอไปดูในเว็บศบคแล้ว ALQ เชียงใหม่มีแค่แห่งเดียวแล้วก็จะเป็น ALQ ต้องใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูงส่วนโรงแรมและร้านอาหารมีมาตรฐานชาประมาณ 200-300 แห่งและจะต้องปรับเป็นชาพลัสอีกข้อกังวลหนึ่งก็คือการกระจายวัคซีนสู่เมืองนำร่องของแต่ละโครงการแซนด์บ็อกซ์นั้นเชียงใหม่เป็น1ใน6จังหวัดแต่ยังไม่สามารถฉีดวัคซีนได้อย่างครอบคลุม ครับก็คือเปิดแน่ๆแล้วก็เข้าร่วมได้ทั้งคนไทยที่กลับจากต่างประเทศแล้วก็ชาวต่างชาติที่อยากจะมาไทยด้วยนะครับเข้าร่วมได้ จากประเทศที่เสี่ยงต่ำและกลางซึ่งเขาไม่ได้บอกว่าเป็นประเทศอะไรแล้วก็ต้องฉีดวัคซีนครบถ้วนนะครับก็มาจับตาดูกันว่าเปิดแล้วจะรอดหรือร่วงตามหัวข้อข่าวนี้นะครับเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ